กลับเข้าสู่รายการเกษตรติดจอในช่วงนี้ช่วงสุดท้ายกันครับคุณผู้ชมผมยังอยู่กับคุณพี่มะนินองนะครับสำหรับเคสข้าวโพดพี่น้องเกษตรกรท่านไหนที่ปลูกข้าวโพดแล้วเจอปัญหามีปัญหาห้ามกระพริบตานะฮะคุณผู้ชมวันนี้ผมมาเจอผู้รู้และผู้ใช้พัดร้อยอย่างล้วนๆเลยต่อกันเลยฮะพี่มะนินอง
ครับ
ในเราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วเนาะ
ครับ
นะฮะคืออันนี้คือ ข้าวโพดพันธุ์เดียวกันหรือเปล่า อันนี้พันธุ์อะไรฮะ
29ครับนี่ครับ
อันนี้พันธุ์อีกพันธุ์หนึ่งละตองเก้าปลูกได้กี่วันกี่เดือนแล้วฮะเนี่ย
ครับอัน ครับ ประมาณเดือนปลายครับเดือน
ประมาณเดือนปลายใช่ไหมฮะประมาณเดือนกว่าๆอ๋ออันนี้
ครับประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ประมาณ 40วันนะครับ
วิธีใช้พัดร้อยอ่ะพี่มึงน้อง
ครับ
คือได้คลุกเมล็ดพันธุ์บ้างไหม
บริคุกครับซีดอย่างเดียวครับ
คือเอามาปลูกเอาพันธุ์มาปุ๊บก็ปลูก
ปลูก
ปุ๊บแล้วฉีดใช่ไหมฮะคือมันขึ้นได้ประมาณกี่วันได้ฉีดอ่ะ
ซีดเลยครับ ประมาณ10วันครับ
10 วันได้ฉีดครั้งแรกเลย
10วัน 15วันซีด
นะฮะ เดี๋ยวพาลงไปดูนิดนึงนะฮะลงไปดูนิดนึงนะคุณผู้ชมฮะตามมาเลยนะประมาณ10
ครับ
วันได้ฉีดครั้งหนึ่งไปเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
เนี่ยเราลงมาแล้วนะฮะคุณผู้ชมโตนี้คือนี่คือว่าโตเร็วไหมพี่มณีนอง
ตัวเร็วครับ
โตเร็วเนาะดูจากใบนะคุณผู้ชมนะฝากพี่มณีนองถือพัดร้อยของผมนิดนึงนะฮะ
ครับ
นี่ที่เรียกว่าใบงามๆใบงามๆจะเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับ
อันนี้ได้ใส่ฉีดเคมีอะไรบ้างไหมฮะเนี่ย
บอครับ
พัดร้อยล้วนๆเลยเหรอ
ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมดูจากใบนะฮะเนี่ยฮะดูจากใบดูการแตกยอดเนี่ยฮะ
ครับ
เนี่ยเนาะใบมันจะม้วนออกมาเลย
ครับครับ
นะฮะสังเกตได้ง่ายๆนะคุณผู้ชมฮะถ้าก้มลงตามผมนะพี่น้องนะฮะ
ครับ
เนี่ยรากเขาจะยึดเยอะเลย
ครับ
นะรากสมบูรณ์มากนี่ขนาด ใบจริงๆมันน่าจะสลัดแล้วนะ
ครับ
ใช่ไหมฮะนี่มันยังไม่ไอ้นี่เลยนะฮะ
ครับ
คือมันอ่อนขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะเนี่ยโตขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะอันนี้คือฉีดไปกี่หนละ ตอนนี้
สอง
2 หนล่าสุดฉีดไปประมาณกี่วันฮะ
20 วัน
อ๋อ
ฉีดประมาณ20 วันผมฉีดครั้งส่งประมาณครั้งนี้นะครับ
ครั้งแรกก็คือประมาณไหนฮะครั้งแรกประมาณนี้นะฮะ
ประมาณนี้ครับ ครั้งส่งกับประมาณ
ครั้งสองก็ประมาณนี้
ครับประมาณนี้นะ
นะฮะคือกะว่าฤดูนี้ต้องทำให้ได้3 ครั้งแน่นอน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับนี่ก็ผมนี่ก็ประมาณ
พบ
พรุ่งนี้ผมไปฉีดผมดูครับ
พรุ่งนี้เริ่มฉีดละ
ครับฉีดแล้วก็หยุดเลยครับ
ฉีดแล้วก็หยุดแล้วนะทีนี้เนาะ
ครับเพราะมันสูงเกินไว้ฉีด3 ครั้งลองดูแปลงนะ
อ๋อแปลงนู้นเมื่อกี้ที่เห็นกันอยู่เมื่อกี้นี่คือเบรกแรกคือ2 ครั้ง
ครับ
ยังงามขนาดนั้น
ครับครับ
นะทีนี้จะเริ่มอัด3แล้วนะ
ครับนี่ลอง3ครับ
จะลอง3ดูนะฮะเนี่ยครับใบที่ได้มาคือมาลุงแมลงอะไรไม่เจอเลยเนาะพี่มณีนอง
ครับ ครับ
นะฮะ ผลจากการฉีดพัดร้อยเข้าไปตอนนี้2 หน
ครับ
จากการประหยัด นะจากการประหยัดอะไรไปบ้างฮะ
ประหยัดปุ๋ยเลยครับแล้วก็
ประหยัดปุ๋ย
การน้ำเราก็บอกใครได้หุ่นมันเคี่ยวนานครับ
ปกติ อ๋อปุ๋ยนี่ปกตินี่ต่อไร่นี่ใส่ประมาณกี่กระสอบ
เคี่ยว จะ
ก่อนเจอพัดร้อย หลักๆเลยทำข้าวโพดมา
สองสามคนวะครับ
ต่อไร่ใช่ไหม
ครับ
2 ถึง
ครับ
3ตีถ้ากระสอบละเท่าไหร่ตีละกระสอบละ1,000ได้ไหม
เดี๋ยวนี้800ครับมันลงมาครับ
ลงมา800 นะฮะตัวเลขกลมๆสมมติยกตัวอย่างนะคุณผู้ชมกระสอบละ 800 ไร่หนึ่งก็ประมาณ3สอบ
เดี๋ยวนี้ 800 ครับ ครับ ครับ
3สอบก็คือ8 3 27 2,700ขวดนี้900แล้วเหลือปุ๋ยเพียงแค่กระสอบเดียว
ครับ ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมอะไรจะขนาดนั้นแล้วยังไม่หมดด้วย
ครับครับ
นะฮะยังไม่หมดด้วยนะฮะกรณีฉีดพัดร้อยเข้าไปตอนนี้คือฉีดช่วงเช้าเนาะพี่แมงนอง
ช่วงทราบช่วงเย็นครับ
ช่วงเช้ากับช่วงเย็นเลยเหรอ
ครับ
นะโอ้ช่วงเย็นเอาด้วยเลย
มันทำละเยอะเลยครับทำบ่ทัน
มันทำเยอะบางทีเอาไม่ไหวใช่ไหม
ครับ
แล้วเวลาผสมยังไงพี่ไม่นองเอาพัดร้อยผสมยังไง
ผสมเนี่ยผมเติมน้ำก่อนครับเติมน้ำประมาณครึ่งถังครึ่งถังแล้วผมมาพัดร้อยใส่แล้วก็เอาน้ำใส่เลยมันนี้
หนึ่งเป้ หนึ่งเป้ อ๋อคือไม่
ให้ว่ามันจะ
ได้เต็มถังคือสมมติว่ามีถังอยู่แล้วเนี่ยไม่ได้เอาพัดร้อยเนี่ยเอาน้ำใส่ให้เต็มปุ๊บแล้วก็เอาพัดร้อยใส่นี่ไม่ใช่
ครับ
คือเอาน้ำแค่ครึ่งถัง
ครึ่งถังครับ
แล้วเอาพัดร้อยใส่
ใส่เลยครับ
ปริมาณคือตามที่ผมบอกเป๊ะเลย
ครับ
1 ซีซีต่อน้ำ2 ลิตร
ครับ
ไม่ขาดไม่เกิน
ครับ
เกินไม่ได้นะใช่ไหมฮะ
ครับอย่าเกินอยู่ครับ
อย่าเกินอยู่นะเพราะอะไรพอดมดูคุณผู้ชมฮะสังเกตง่ายเกษตรกรจะคิดเหมือนเราเนาะ
ครับ ครับ
คือ ไม่มีกลิ่นนะฮะแล้วเทลงไปมีสีไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยใช่ไหมฮะมันจะถึงเหรอมันจะได้ผลเหรอเคยคิดไหมอย่างนั้น
ไม่มี เคยครับ
เคยคิดเหมือนกันนะคิดทุกคน
ครับ
นะฮะแต่ความเป็นจริงคือพัดร้อนมันเป็นหัวเชื้อ
ครับ
นะฮะก็คือพี่ไม่ได้น้องก็คือบอกเมื่อสักครู่นี้คือเทน้ำออกไปเข้ามาครึ่งหนึ่งถัง
ครับ ครับครึ่งถังครับ
แล้วก็ใส่พัดร้อย
ครับแล้วก็น้ำใส่
ทีนี้ก็เทน้ำตามอีกอ๋อมันเหมือนกับ เขาเรียกว่าขนมชั้นนะเนาะ
ครับครับ
ทำเหมือนขนมชั้นเลยแล้วก็พัดร้อยใส่แล้วก็อย่างนี้จริงๆแล้วคือเทน้ำปุ๊บมันผสมกันไปเลย
ครับ ครับ
ได้เอามือคนอีกรอบไหม
โบครับผมเอาใส่ยางครับใส่ยางวางใส่ห่างพอดีวางใส่ห่างปั๊บมันก็ไหลจุกจุกจุกพอดีมันได้ครึ่งห่างปั๊บก็เอายาใส่
ครับ
น้ำก็หยวดเลย
น้ำก็พุ่งไปในนั้นเลยใส่แล้วก็ขึ้นเป้เลย
ปรุงนั้นก็ปิดอย่างเดียว ครับ
แล้วฉีดยังไงฮะฉีดยังไงฮะเวลาฉีดนี้ฉีดยังไงพี่มังนอง
ซีนี่ผมซีดเดินหน้าครับเพราะมันบ่เป็นสารเคมีครับผมซีดเดินหน้าเล็งแค่ละลาย
เหรอฮะพี่มังนองรอยืนรอผมอยู่ตรงนี้ก่อนผมตัวอย่างคุณผู้ชมฮะ
ครับครับ ครับ
เวลาฉีดนี่อย่างนี้หรือเปล่าเวลาฉีดเดินหน้าอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับครับ
อย่างนี้เลยนะ
ครับลิงแข่งละลาย
เร่งเก้งละลายไปอย่างนี้เลย
ครับบ่เป็นสารเคมีครับ
อ๋อปิดไหม
ถ้าสาร บ่ปิดครับว่าสิ้นพันร้อยบ่ปิดครับ
สบายสบายคุณผู้ชมสบายสบายนะ
ครับ ครับถ้าเป็นสารเคมีต้องปิดแล้วก็ซีดทางหลังครับ
เห็นบอกว่า ใช้อะไรมาก็เยอะ
ครับ
อย่างนั้นหรือเปล่า
ครับ
เห็นเล่าให้ฟังนะคุณผู้ชมฮะคือพี่ไม่น้องเนี่ยเล่าก่อนเข้ารายการนิดนึงนะครับบอกว่าเป็นคนหนึ่งที่รับจ้างยังไง
ฉีดยาครับ
รับจ้างฉีดยา
ครับ
คือรับจ้างฉีดยังไงอะ คือ
เขาจ้างไปไล่แล้วไหนครับ
เขาจ้างไปเท่าไหร่ก็ไป
ครับไล่ละ100แต่ก่อนครับเขาว่ายาตัวใดดีครับผมก็บอกเขาผมเป็นซี่รับจ้างเลยเขาบอกไปซีดกันยังซื่อๆครับ
อ๋อหมายถึงว่าพี่ไม่ได้น้องนะอาชีพก่อนหน้าที่เจอพัดร้อยหรือว่าทำเกษตรคือจริงๆแล้วทำอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็มีอาชีพหนึ่งก็คือ
ครับ
ชนบทนะคุณผู้ชมฮะเนื่องจากว่าเราต้องมีหาเรียกว่าหารายได้เข้าครอบครัว
ครับครับ
ก็คือไปรับจ้างฉีด
ครับแต่ตัวนี้ยังบ่เจอครับ
ยังไม่เจอยังไม่เจอ
แต่ก่อนยังบ่เจอนะครับ
คือไปรับจ้างฉีดคือไปซื้อตามร้านค้าเคมีเกษตรคือตัวนั้นก็เขาก็บอกว่าดีเจ้าของไร่ก็บอกอันนี้ก็ว่าดีแล้วเราผสมเองฉีดเองไปรับจ้างฉีดคนอื่น
ครับครับ ครับ ครับ
ซึ่งเราฉีดเองเราไปดูมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร
บอครับ
ใช่ไหม
ครับ
เจออะไรมาเยอะซื้ออะไรมาก็เยอะ
ครับ
พอมาเจอพัดร้อยผมถามจากความรู้สึกนะคุณผู้ชมฮะอันนี้คือไม่มีการเตรียมผมถ่ายรายการเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการจัดรายการวิทยุสัมภาษณ์ในรายการวิทยุพี่ไม่น้องได้เคยสัมภาษณ์รายการวิทยุเราไปแล้ว
ครับ
ใช่ไหมฮะคือผมบอกเลยว่าอย่าเตรียมเวลาเตรียมเนี่ยเขาบอกว่าการโกหกเนี่ย คือพูดไม่ได้ดั่งใจนะพี่เนาะ
ครับครับครับ
แต่นี่เราพูดกันออกจากใจ
ครับ
ถูกไหมครับพี่มะนองนะฮะถามแทนความรู้สึกพี่มะนองนี่พัดร้อยไม่ต้องเอาใจผมนะไม่ต้องเอาใจคุณผู้ชมรายการเรา ถ้าผมให้ 100% กี่เปอร์เซ็นต์
เรียกว่ากลัวร้อยนะครับ เรียกว่ากลัวร้อยครับนี่พูดความจริงนี่นะครับพูดจากใจจริงนะครับ
อืม อืม
แล้วกับผมก็บ่ได้บอกให้ใครเสียนะครับได้ให้เขามาเห็นกับแปลง มาเห็นตอนผมทำผมอย่ามาดูแปลงกันดีกว่าครับ
อืม คือจริงๆแล้วเวลาเราพูดไปเนี่ย
บ่มีให้เสียครับ
ใช่ไหม
ครับบ่มีให้เสีย
จริงเลยเหมือนเคสหนึ่งคุณผู้ชม
คำว่ายาตัวนี้ดีเขาก็บ่เสียครับ
เหมือนเคสหนึ่งบอกว่า พัดร้อยดีดีดีไม่เชื่อหรอก
ครับแต่ผมยังบ่เสียแล้วก่อนเนาะ
ใช่ไหม ทีแรกไม่เชื่อ
บ่เสียครับ ปีนี้ผมใส่ที่ผมบอก12 ขวดที่ผมใส่
น่าจะลังหนึ่งแล้วนะ
พุ่นนะเฉพาะผมคนเดียวนะให้น้องสั่งให้นะประมาณลังนึง
ปีนี้นะ
ครับสำหรับปีนี้
ก็คือปีที่แล้วนี่ใส่ไปประมาณลังหนึ่งเลยนะ
ครับ
ก็คือเพราะมันทำเยอะ
ผมทำเยอะเลยครับ ทำเพียงผักทุกอย่าง
โอ้โหทั้งผักทั้งมะเขือทั้งพริก
ครับ ครับทุกอย่างครับ
ใช่ไหมฮะ ข้าว
ข้าว
นะข้าวโพด
ครับ
นะโอ้ยลังหนึ่งอะ
แล้วก็หอมแดงแล้วก็ ทุกอย่างนะครับ
ลังหนึ่งมันจะคุ้มขนาดนั้นเนี่ยที่เมืองนองใช่ไหม
ครับ
ที่เราเอาไปใช้นอกจากตัวข้าวโพดตรงนี้เอาข้าวโพดเนี่ยตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปจุดอื่นกันนิดนึงก็คือเรื่องของพืชอย่างอื่นเล่าให้ฟังนิดนึงว่าความรู้สึกตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะพี่ไม่นองบอกว่าให้100 กว่า 100% คือสังเกตได้จุดหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมฮะสังเกตจากแปลงข้าวโพดของพี่มะนิ่งนองเนี่ยคือใบเนี่ยจะแบบ มันไม่ได้เขียวแบบลักษณะยังไงอะพี่มะนิ่งนอง
ดำครับเคินดำ
เขียวดำอ่ะมันเขียวแบบ
ดำมันครับ ดำครับ
มันเขียวมีชีวิตอ่ะ
ครับแล้วมันก็เสมอครับมัน
ใช่ แล้วมันเสมอกันนะ
เสมอครับ
คืออัตราการเกิดในทุกต้นเลยนะ
ครับ
ทุกต้นเลยนะฮะแล้วเกิดมาแต่ละต้นแต่ละต้นคุณผู้ชมฮะสังเกตดูการขึ้นของเขานะอย่างเงี้ยเราขนาดเราเป็นเกษตรเองนะพี่
ครับ
ขนาดผมเนี่ยทำเกษตรนะฮะคือ เป็น เรียกว่าพิธีกรดีเจแล้วมาลงแปลงเองอย่างเงี้ยผมเห็นอย่างเงี้ยผมก็อยากอยู่เกษตรอ่ะ
ครับ
ผมอยากอยู่แปลงเกษตรเพราะว่ามันดูจากสังเกตดูใบเนี่ยใบมันม้วนออกมาแบบเนี้ยมันโอ้โหแบบสม
ต้นมันก็เสมอดีครับไม่มีให้เห็น
ใช่ไหมฮะเนี่ยฮะ
ต้นมันก็เสมอ
เสมอกันนะฮะการเกิดของเขาเนี่ยฮะนี่เม็ดหนึ่งเนาะ
ครับ
แล้วรากเขาเดินขึ้นมาเนี่ยโอ้โหนี่ผมว่าอีกสักประมาณถ้าพี่จะฉีดพี่ไม่น้องจะฉีดอีกกี่วันน่าจะฉีดอีกทีเนี่ย วันไหนจะฉีด
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้ฉีดละผมว่าพอหยุ
หยุดเลยที่พรุ่งนี้ก็หยุดเลย
ดปุ๊บเลยแล้วผมว่าเกินไม่เกิน15 วันเนี่ยมองไม่เห็นกันละ
ครับ
มองไม่เห็นกันแล้วนะฮะจะไปแล้วคุณผู้ชมนะฮะ
แปลงนี้ผมย้านที่สูงกว่าแปลงนั้นอยู่ในแปลงนะครับ
ใช่ไหม
พอมันได้ประมาณเดือนนึงข้าวโพดกำหนดมัน100 วันนะมัน
ปก
110 วันมันต้องแก่ข้าวโพดอ่ะ
ติแล้วข้าวโพดก่อนเจอพัดร้อยเนี่ยในแปลงแบบนี้เนี่ยสูงสุดคือตอนนี้ถ้าเกิดระยะเวลาในการปลูกนี่เดือนกว่าเต็มที่สูงประมาณเท่าไหร่เท่าที่เคยเจอมา
เคยเจอมาก็
คือข้าวโพดสูงสุดเนี่ยไปสมมติปลูกอย่างเงี้ยเต็มที่ถ้าไม่ได้ฉีดพัดร้อยเนี่ยมันสูงประมาณเท่าไหร่ประมาณนี้ได้ไหม
ประมาณนี้ครับ
เนี่ยนะ
ครับย่างงามก็ประมาณเท่านี้นะ จัง
ถ้าเต็มที่นะ
ครับ
แต่นี่ดูฮะความเสมอคุณผู้ชม นะฮะ นอกจากตรงนี้อีกสักนิดนึงนะฮะเอาไปใช้กับอะไรบ้างนะฮะมะเขือ
มะเขือ
หอม
หอมแดง
เป็นไงเป็นไง
หอมแดงก็ดีครับหัวใหญ่
ดีใช่ไหมหัวใหญ่ไหม
หัวใหญ่ดีอยู่ครับ
หัวใหญ่คือง่ายๆเลยว่าถ้าหอมแดงก็ใช้ด้วยมะเขือใช้ด้วยพริก
พริกกระใช้ครับใช้ดอก
ก็ใช้ อะไรนะ
กระหล่ำดอกครับ
กะหล่ำดอกก็ใช้
ครับ
อะไรอีกมีไหม
กระหล่ำดอกมะเขือพริกแล้วก็แต
มะเขือพริก แต่แตงอีก
งครับ
ง่ายๆเลยคุณผู้ชมถ้าผมสรุปแทนก็คือพัดร้อยมันใช้กับพืชได้ทุกชนิด
ครับทุกชนิดครับ
แล้วที่ผมบอกว่าขวดเดียวเอาอยู่จริงไหม
ครับ
จริง <laughs> นะคุณผู้ชมว่าเนี่ยฮะคือพี่ไม่ได้นองเนี่ยสังเกตดูในทุกจุดเลยนะฮะผมเห็นแต่วางอยู่เนี่ยมีอะไรนะมีแต่ซองอะไรนะซองข้าวโพดซองพันธุ์ข้าวโพดแต่อย่างอื่นไม่เห็นเลยนอกจากพัดร้อยขวดเดียว
ครับ
มันง่ายต่อการใช้
ครับ
เนาะเอาละ
มันบ่ได้ระวังครับบ่ได้ระวังพวกสารเคมี
ใช่ไหมฮะมันไม่ได้ระวังไม่ได้อะไรเลยคือหิ้วตัวนี้มาแล้วผสมน้ำเปล่าแล้วแปะเป้ชี้เลย
ที่อย่างเดียวครับ
จบ <laughs> นะ
ครับ
ง่ายๆเลยเอาละสุดท้ายจริงๆพี่ไม่นี่น้องฝากอะไรสักเล็กน้อยไหมนะอีกสักหนึ่งช็อตกันแล้วกันฝากอะไรบ้างครับถึงคุณผู้ชมบ้างครับ
ก็จะให้ลงมาใช้ดูเพราะว่าต้นมันใหญ่ครับใบมันก็หนา
ครับ
ลงมาใช้จากขวดเด
พัดร้อยเนี่ยนะ
ครับ
ไม่เหนือบากว่าแรงแต่วันนี้พัดร้อยพี่หนมพี่อามานิ่งนองนะฮะใช้มาแล้วกว่า3 ปี
ครับ
ไม่เคยหลุดจากพัดร้อยเลย
ครับ
<laughs> นะฮะแล้วอยู่ในใจผมให้ร้อยเมื่อกี้บอกถ้าให้เกินร้อยคือเกินแน่ๆ
ครับ
นะโอ้วันนี้ครบถ้วนเลยคุณผู้ชมขอบคุณพี่มานิ่งนองมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับเคสนี้ของคุณพี่มะนิ่งนองสำหรับแปลงข้าวโพดแปลงนี้ตอบโจทย์เป็นอย่างดีเลยครับคุณผู้ชมฮะเนื่องจากว่าพี่มะนิ่งนองเนี่ยนะครับได้ใช้พัดร้อยล้วนๆเลยคุณผู้ชมท่านไหนที่ดูรายการของเราแล้วสนใจนะครับใช้ดูพินิจของท่านดูว่าพลัดร้อยใช้แล้วได้ผลขนาดไหนฟังคำตอบจากคุณพี่มะนิ่งนองไปแล้วคงจะเป็นคำตอบที่อยู่ในใจของคุณผู้ชมได้เอง ว่าจะตัดสินใจสั่งพัดร้อยเอาไปใช้ลองสักขวดหนึ่งหรือเปล่านะฮะคุณผู้ชมครับถ้าหากพี่น้องเกษตรกรท่านไหนสนใจแล้วเราก็ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะฮะสำหรับที่ผมยืนอยู่ด้านหลังนี้ก็คือว่าเป็นข้าวพริกนะฮะเขาเรียกเป็นพริกที่ได้ใช้พัดร้อยเหมือนกันว่าอย่างนั้นแต่ว่าแก่แล้วนะฮะคือเรียกว่าต้นแก่แล้วนะฮะแข็งไปแล้วนะฮะเนี่ยครับเนี่ยเห็นบอกว่าใช้พัดร้อยเหมือนกันในแปลงนี้เนี่ยครบถ้วนและสมบูรณ์เลยทีเดียวพัดร้อยเนี่ยใช้กับพืชทุกอย่างได้ทุกชนิดเลยทีเดียวย้ำนะฮะคุณผู้ชมครับว่าพัดร้อยขาดได้แต่ห้ามเกิน ขาดได้แต่ห้ามเกิน ติดตามรับชมรายการของเราแบบนี้ตลอดทุกวันนะคุณผู้ชมครับ หรือติดตามรับชมย้อนหลังได้ที่ Facebook ครับแฟนเพจของเรา วันนี้ผมภัสกรลาไปก่อน เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ